ครับวันนี้พี่โอมเข้ามาในบ้านคุณแม่นี่สะอาดสะอ้านมากเลยนะครับอันนี้คุณแม่ทำงานเกี่ยวกับทำกระเป๋าของกลุ่ม เขาเรียกกลุ่มอะไรคุณแม่จ๊ะ
กลุ่มผ้าอุกดอนน
โอ้กลุ่มผ้าอุกดอนมูลโอ้เมื่อก่อนที่คุณแม่ขายอยู่ตรง ตรงข้างวัดใช่ไหมครับผม
ใช่
เออ
ขายที่ข่วงเมืองก็ขายทุกที่อ่ะขายที่
เออ จำได้อยู่เห็นหน้าเห็นตาเอ๊ะคุ้นๆอยู่ นะครับ แล้วอย่างนี้เนี่ยพูดถึงในราคาเท่าไหร่เลยครับ
อันนี้มันจะร้อยแปดสิบ
ร้อยแปดสิบบาทนะครับผม
ครับ
และถ้าสมมุติว่าถ้าถ้า เอฟ ซี คนไหนอ่ะถ้า เอฟ ซี คนไหนเนี่ยนะครับอยากจะได้เยอะๆเนี่ยถ้าเป็นราคาส่งเยอะๆนี่ส่งเท่าไหร่ครับ
คือส่งนี่มันมันจะมีคนขาย มันจะมีคนขายของพี่เอเป็นคนขาย
พี่เอนะครับผม
พี่เอกับ
ก็คือถ้าติดต่อมาทางพี่โอมก็จะมาหาพี่เอ นะครับในกลุ่มนะฮะนะ
เป็นกลุ่ม
ครับผมอันนี้ก็คือถ่ายให้ เอฟ ซี ได้ดูว่านะครับอันคุณแม่เขาเนี่ยบ้านของคุณแม่นี่สะอาดสะอ้านเป็นคนที่มีธรรมะจัดสรรธรรมะปฏิบัติแล้วนะครับนี่นะ นะครับ แล้วก็นะฮะส่วนมากดาบนั้นมีไว้ใช้อะไรครับนั่นน่ะ
อันนั้นของ สมัยคุณทวดคุณตาคุณทวดละสมัยนั้นละ
โอ้เหรอครับผม ผมก็มีอยู่สองเล่มแต่ผมให้พ่อตาไปแล้ว
อันนี้ของ
ติดตัวติดตามตัวมาตั้งแต่ตอนเด็กๆครับผม
อันนี้ของของทวด
โอ้ครับผม
เออมหาตา
นะฮะผมผมขอดูใกล้ๆนะครับผมผมขอให้ เอฟ ซี ดูใกล้ๆ อันนี้เป็นหิ้งเป็นหอเป็นหิ้งของนะครับอันนี้ทำถูกต้องตามเป๊ะเลยหันหน้าทางถูกทิศมากเลยครับผม นะครับ อันนี้เป็นดาบเขาเรียกว่าดาบดาบเดียวนะฮะ เป็นดาบเดียวนี่เป็นดาบของนะครับ ดาบกษัตริย์เลยนะครับผมกษัตราหรือผู้สูงส่งผู้สูงผู้สูงศักดิ์หรือเป็นดาบของเป็นดาบชื่อดาบอาญาสิทธิ์นะครับ เป็นดาบเป็นดาบที่สำหรับคนที่นะครับเป็นประมุขนะฮะจะไม่ทำให้เหนื่อย ก็คือมีไว้จะไม่ทำให้เหนื่อย นะครับ ด้วยบุญบารมีของดาบก็คือดาบที่ อันเนี้ยส่วนมากจะเป็นมีดเขาเรียกว่ามีดดาบที่นะครับ
มันจะเป็นของ ของปู่ สมัยปู่ ตอนนั้นสมัยนั้นมันจะเป็นจะมีหอกมีดาบ
ครับ
แล้วปู่เป็นตำรวจไง
โอ้ครับ
เป็นตำรวจคือจะไม่ใช้ปืนกัน
ครับ
สมัยนั้นนะ
ใช่ ถูกต้องแล้ว
สมัยนั้น อันนี้แล้วก็ตาสืบมา
ครับ
สืบมาถึงตอนนี้ เราก็ไม่ให้ใคร ก็รักษาไว้อย่างนั้นแหละ
ครับ
เก็บไว้
ครับ ฤทธิ์ของดาบเนี่ยนะครับก็คือทำให้จิตเข้มแข็ง นะครับ นะ
มันอยู่ที่จิตศรัทธา
ครับอยู่ที่จิตศรัทธานะครับ นะ
พูดดีทำดีอะไรทุกอย่างมันก็จะดี
จ้ะ ครับขอคำคมสักหนึ่งคำคมคุณแม่จ๋า
คิดดีทำดีพูดดี มันก็จะดีทุกอย่าง
สาธุสาธุ